สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเรามีรถเล็กเคคาร์มานำเสนอกันนะ นี่ใครที่กำลังมองหารถตู้เล็กครับอยากจะได้เอาไว้ใช้งานขับขี่เท่ๆหล่อๆนะหรือว่า จะเอาไปทำเป็นร้านนะเปิดขายของตามตลาดนัดต่างๆครับนะวันนี้เรามีแล้วนะใครที่ถามหากันเข้ามาแล้วก็เน้นสภาพดีๆสวยๆครับก็ลองดูคันนี้เลยกันนะเผื่อใครชอบนะแล้วก็รับราคานี้ได้ครับก็ลองดูแล้วกันนะ เพราะว่าบางครั้งนี่ผมเอารถเก่าๆมาบางคนก็บอกว่าโอ้รถแบบนี้จะเอาไปทำอะไรนะมันเก่าเกินไปนะครับ มันก็มีพวกสายปั้นนะครับนะสายปั้นนี่เขาก็จะ อ่า คือได้ไปก็ไปทำใหม่อยู่แล้วเอาไปแต่งเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้ครับก็อยากจะได้แค่โครงนะครับเอาไป ทำนะแล้วก็ทะเบียนที่สำคัญนะครับรถ ได้ทะเบียนถูกต้องนี่มันถือว่ามีชัยไปกว่าครึ่งแล้วครับรถเก่าๆนะครับ นี่มาดูคันนี้ดีกว่าครับคันนี้เป็น Subaru นะครับ Sambar นะตัวคลาสสิกเลยครับ ก็ค่อนข้างสวยนะครับ นี่ รายละเอียดคันนี้ ทะเบียนแท้นะครับภาษีเต็มครับนะก็ พร้อมโอนครับคันนี้สีสภาพ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่าเพิ่งทำมาครับ หลอกสีเดิมครับแค่บางจุดนะครับนี่ พื้นเดิมยังดีนะครับภายในนี่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับนะเพิ่งทำใหม่ครับ เครื่องก็เป็นอ่าเป็นเครื่องเดิมครับ อี เอ็น ศูนย์ เจ็ด นะครับ หกร้อยหกสิบ ซีซี นะครับยังดีนะ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนครับใช้งานได้ปกติครับ ท่อยางระบบน้ำนี่เป็นของใหม่หมดนะครับนะยางแม็กซิสนะครับใหม่ทั้งสี่เส้นแอร์เย็นฉ่ำนะครับ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับขับสบายครับหญิงชายขับได้นะ ช่วงล่างยังดีครับพอใช้ได้นะเบรกดีครับเพิ่งทำมาใหม่นะเจ้าของลงรายละเอียดไว้เช่นนี้นะครับนะ รถแนวนี้หายากนะครับขับขี่ง่ายคล่องตัวครับ ความแรงถามถึงว่าเพียงพอต่อการใช้งานไหมถ้าปกติแล้วถือว่าสบายๆครับเพราะว่าตัวรถเขาไม่ได้ใหญ่นะ แถมถ้าใครเอาไปทำเป็นฟู้ดทรัคหรือว่าเปิดร้านแม้กระทั่งขับขี่ท่องเที่ยวนะยังไงก็มีคนมองครับทรงนี้นะครับดีไม่ดี ขับขี่ไปไหนนี่มีแต่คนขอถ่ายรูปนะ จากประสบการณ์จริงเลยนะครับอันนี้จากที่ใช้รถเล็กครับถึงแม้ว่าจะเป็นรถเก่าๆนะแต่ว่าบางคนนี่ชอบนะเด็กๆก็ชอบนะผู้หญิงก็ชอบนะลองดูแล้วกันนะครับ ราคาคันนี้ผู้ขายตั้งไว้ที่ อ่า สามแสนเก้าหมื่นบาทครับ สามแสนเก้าหมื่นบาทใครรับได้นะก็ลองจัดไปแล้วกันนะครับรถหายากนะแต่ถ้าใครมองว่าแพงก็ ไม่เป็นไรครับดูเอา ความสวยงามความบันเทิง ก็ได้นะเพราะว่ารถแนวนี้มันหาดูยากครับตามท้องถนนก็ไม่ค่อยจะมีวิ่งหรอกครับ นะ อันนี้ก็ลองดูแล้วกันครับทางช่องก็เป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นครับนะไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรครับเจอก็มามาชี้เป้าให้กับคนที่ชอบรถเล็กแนวนี้นะครับ ช่องทางการติดต่อผมก็ทิ้งลิ้ง Facebook เจ้าของรถไว้ให้ด้านล่างคลิปเช่นเดิมครับ จะไม่ได้ลงเบอร์ไว้ในคลิปนะครับ เผื่อเจ้าของรถขายได้แล้วนะครับ จะได้ อ่า ไม่ต้องมาตามลบทีหลังนะ ให้วุ่นวาย เพราะว่ารถค่อนข้างจะหลายคันนะ ถ้าลิ้งเข้ามาได้ก็แสดงว่ารถคันนั้นขายไปแล้วนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ๆที่ยังไม่รู้นะครับ รถคันนี้อยู่เชียงใหม่นะครับ อำเภอเมืองนะ นี่เบอร์โทรก็จะอยู่ในลิงก์นั่นนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ มีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ